ไฟของคุณยังไม่ดับ แค่มันซ่อนอยู่ลึกกว่าเดิม ในเช้าวันหยุดแบบนี้ คุณอาจไม่ได้รู้สึกมีพลัง ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น ไม่ได้มีภารกิจสำคัญ แค่ลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วนั่งอยู่เฉยๆ ไม่มีความฝันยิ่งใหญ่ในหัว ไม่มีเป้าหมายที่เร่งรัด ไม่มีแม้แต่แรงอยากจะลุกจากเตียง และคุณอาจจะถามตัวเองเบาๆว่า นี่เราหมดไฟไปแล้วหรือเปล่านะ ผมเข้าใจความรู้สึกนี้ดี คุณไม่ได้เป็นคนเดียวหรอกครับ มีคนอีกมากที่ยังมีความฝัน ยังอยากพาตัวเองไปให้ถึง แต่ตอนนี้ใจมันกลับนิ่ง เหนื่อย เบา และเหมือนไม่แน่ใจอะไรอีกแล้ว เราถูกสอนให้ลุกขึ้นเร็ว ให้มีวินัย มีแผน มีเป้าหมาย แต่ไม่มีใครบอกเราว่า บางครั้ง ไฟในตัวเรา มันก็ต้องการเงียบและความมืด เพื่อค่อยๆกลับมาติดใหม่ อีกครั้ง คุณยังมีไฟอยู่ครับ ไฟนั้นไม่ได้หายไป มันไม่ได้ดับ แต่มันแค่หลบลงไปลึก เพราะข้างบนมันมีพายุเยอะเกินไป คุณเหนื่อยไหมครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่า ต้องเข้มแข็งตลอดเวลา ต้องไปให้ได้ตลอดเวลา ต้องทำให้สำเร็จตลอดเวลา จนลืมไปว่า มนุษย์ก็แค่ต้องการหายใจบ้างเหมือนกัน ไฟในตัวคุณไม่ต้องโชว์ให้ใครเห็น ไม่ต้องเปล่งประกายตลอดเวลา แค่คุณยังรู้ว่ามันเคยมีอยู่ แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว คุณจำครั้งสุดท้ายได้ไหม ที่คุณทำอะไรสักอย่าง เพื่อตัวเอง ไม่ใช่เพื่อคนอื่น ไม่ใช่เพื่อความคาดหวัง ไม่ใช่เพื่อภาพลักษณ์ แต่เพราะคุณอยากทำจริงๆ ไฟในคนมันไม่ต้องดัง มันไม่ต้องแรง มันแค่ต้องจริงเท่านั้น ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองเบาๆในเช้านี้ ถ้าไม่ต้องแข่งกับใคร ฉันอยากลุกขึ้นมาทำอะไร ถ้าไม่มีใครเห็นผลลัพธ์ ฉันยังอยากเริ่มมันอยู่ไหม ถ้าฉันทำเพื่อใจตัวเอง ฉันจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี ไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องพุ่งแรง ไม่ต้องเริ่มจากแผนธุรกิจ ไม่ต้องเริ่มจากการวิ่ง10 โล ไม่ต้องเริ่มจากเป้าหมาย100 ข้อ แค่เริ่มจากลุกขึ้นมานั่ง แล้วหายใจลึกๆ คือการจุดไฟครั้งใหม่ ที่เพียงพอแล้ว คุณไม่แพ้ คุณไม่ได้ล้ม คุณแค่พักนานกว่าปกติ แค่นั้นเอง และเช้านี้ คุณสามารถกลับมาได้เสมอ จงลุกขึ้นเงียบๆ จงกลับมาอย่างไม่ต้องเสียงดัง และบอกกับโลกว่า ฉันยังอยู่ ฉันยังมีไฟ และฉันจะเดินต่อในแบบของฉัน แม้จะไม่มีใครเห็น แม้จะไม่มีเสียงปรบมือ แม้จะไม่มีไลค์ ไม่มีแชร์ แต่ถ้าคุณยังไม่ยอมแพ้กับตัวเอง นั่นแหละคือชัยชนะที่แท้จริง ขอบคุณที่คุณยังอยู่ ขอบคุณที่คุณยังฟังมาจนถึงตรงนี้ ขอบคุณที่ยังเชื่อว่า ไฟในใจมันกลับมาได้ แม้จะเคยดับ แต่ก็ไม่เคยหายไป ขอให้วันหยุดนี้ คุณได้ปล่อยใจให้ว่าง เพื่อให้ไฟใหม่ ค่อยๆลุกขึ้นอีกครั้ง ฝันดีในเช้าวันหยุด ไว้พบกันใหม่ ในเวอร์ชั่นที่คุณรู้สึกมีพลังอีกครั้ง